พูดคำนี้หลายรอบเลยว่า คนที่ติดแล้วอยู่ในช่วงที่เคลมได้ อันนั้นโชคดีสุดๆ และคนที่ติดแล้วเคลมยังไม่ได้และตามหนี้ อันนี้ก็ถือว่าโชคดีเพราะว่าไม่ได้ติดฟรี มีหนี้ให้ตามนะครับ คนที่โชคไม่ดีเลยก็คือว่าติดฟรีไม่มีอะไรให้ตามเลยก็คือคนที่ไม่ได้ทำประกัน เจอจ่ายจบ เห็นไหม พอเราไม่ทำปุ๊บเนี่ย เราไม่มีสิทธิ์อะไรที่ไหนเลย เราทุกอย่าง ทุกอย่างเจ็บฟรี ป่วยฟรี บางคนถึงกับตุยฟรี เพราะไม่ได้ทำกับเบี้ยประกันถูกๆเองนะครับ ถ้าเรามองในมอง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 ในแง่นี้เราจะมองว่าเออว่ะประกันเนี่ย มันช่วยเรานะนะครับ มันช่วยเรา ถึงมันจะยากลำบาก เราอาจจะเวลาเราเคลมอาจจะดูยากหน่อยมันอาจจะหงุดหงิดบ้างโมโหกับบริษัทประกันบ้างช้าลีลาเอกสารก็ยุ่งก็ยากเคลมก็ยากเคลมก็ยาก มันเป็นเรื่องธรรมดาครับ เรื่องเงินเงินทองทอง มันก็ต้องแบบ อันนี้แค่แค่แค่มองในมุมบริษัทที่เราเคลมเฉยๆเรื่องเงินทองทองมัน